ว่าบรรพบุรุษทาง DNA เนี่ยสายเลือด กับบรรพบุรุษทางวัฒนธรรมคืออะไร และที่สำคัญคือเมื่อ 800 ปีก่อน เมื่อ1,000 ปีก่อน มันไม่มี boundary มันไม่มีดินแดนประเทศไทย มันไม่มีดินแดนกัมพูชา คุณไปยืนอยู่ชายแดนเมฆก้อนเดียวกันฝนตกพร้อมกัน นะครับ และทำไมวัฒนธรรมมันจะเคลื่อนย้ายเคลื่อนคล้อยไปหากันไม่ได้ นะครับ ก็เลยอยากเล่าให้ฟังนะครับ แล้วก็สระน้ำเนี่ยไม่รู้ใครไปวิ่งมาหรือยัง คุณอยู่พิมายมา3 วัน สระนี้ชื่อว่าสระเพลง เพลงเป็นภาษาเขมรนะเขมรอีกแล้ววะ รูปคำเนี่ยเพลงออกเสียงว่าพลีงที่แปลว่าฝนสระเนี้ยเป็นสระที่รองรับน้ำจากฟ้าก็คือน้ำฝน นะครับ เพราะฉะนั้นคุณไปเที่ยวเนี่ย โคราชบุรีรัมย์สุรินทร์คุณเจอสระเพลงเนี่ยรู้เลยว่าเป็นสระน้ำโบราณสระน้ำโบราณที่แปลว่าน้ำที่รองรับน้ำจากฟ้าด้วย ไฮไลท์ของสระเพลงย้อนกลับไปครับคราวสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชชนนีเสด็จเมืองพิมาย 2455 ภายหลังจากราชสำนักกรุงเทพเห็นภาพถ่ายของฟรานซิสจิในปี 2411 2419 เมืองนครมีการสร้างพระที่นั่งองค์หนึ่งคือพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท พระที่นั่งจักรีมหาปราสาทมีการบรรจุภาพ 57 ภาพจากทั้งประเทศ 7 ภาพจาก 57 ภาพมาจากเมืองนครราชสีมา 7 ภาพนั้นมี 2 ปราสาทคือปราสาทพิมายแห่งนี้กับปราสาทพนมวัน แสดงว่าปราสาทพิมายกับปราสาทพนมวันคือศิลาฤกษ์ของพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท นี่ไม่มีใครรู้นะพี่ก็เพิ่งเจอเหมือนกัน น่าสนใจมากแสดงว่าทัศนะของรัชกาลที่ 5 เองเนี่ย รู้จักปราสาทพิมายเป็นอย่างดีก่อนที่จะมีรถไฟมาถึง มีการส่งพระราชเลขาไปถึงกรมหมื่น สรรพสิทธิประสงค์คุณรู้จักดีคุณคนอุบลต้องรู้จักกรมหมื่นสรรพสิทธิประสงค์ รัชกาลที่ 5 พูดว่าไงครับ รัชกาลที่ 5 บอกว่า ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะได้มาไหมนครราชสีมาแต่ถ้าไม่ตายเสียก่อนคงจะได้ไปเห็นเป็นการแน่ใจมากกว่าประเทศยุโรปที่มิอาจปล่อยให้ไปได้ ท้ายที่สุดแล้วรัชกาลที่ 5 เสด็จยุโรปครั้งที่ 1 ก่อนมาโคราช แล้ววันแรกที่รถไฟมาถึงโคราชคือวันที่ 21 ธันวาคม คศ 1900 อ่ะคือก่อนที่คุณจะเข้าศตวรรษที่ 20 อ่ะประเทศนี้มีเส้นทางเดินรถไฟบนพื้นฐานของอะไรฮะทำไมรถไฟต้องมาที่โคราชหนึ่งคือ การเข้ามาของอาณานิคมฝรั่งเศสใช่ไหมครับในดินแดนลาวในดินแดนกัมพูชาการมาถึงโคราชให้เร็วที่สุดนั่นคือหมุดหมายสำคัญของราชสำนักกรุงเทพ 2 นครราชสีมากลายเป็นเมืองทหาร นะครับ เจ้านายที่มาเป็นผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยถ้าเราไปดูจริงๆเนี่ยคือ เดิมตอนนั้นเนี่ยคือพันโทพระองค์เจ้าบวรเดช พระองค์เจ้าบวรเดชมีบทบาทอย่างไรในปี 2476 ครับ เอ้ยเดี๋ยวนี้เขาไม่เรียกกบฏบวรเดชแล้ว เขาเรียก เราเดี๋ยวนี้เราใช้คำใหม่แล้วนะเราไม่เรียกกบฏบวรเดชแล้วเราเรียกคณะกู้บ้านกู้เมือง ซึ่งคณะกู้บ้านกู้เมืองเองเนี่ยมี headquarter เนี่ยอยู่ที่นครราชสีมาซึ่งโอเคท้ายที่สุดแล้วแม้ว่าจะแพ้จอมพลปพิบูลสงครามเนี่ย นครราชสีมาเนี่ย ท้ายที่สุดแล้วมีการสร้างอนุสาวรีย์คือ ท่านท้าวสุราลีขึ้นเป็นผลมาจาก การปราบ คณะกู้บ้านกู้เมืองได้ นะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังเนาะเดี๋ยวคงเติมกันได้เรื่อยๆนะครับพิมายเป็นเมืองน้ำทำไมถึงชื่อพิมายฮะ ประเทศนี้มี800กว่าอำเภอขออนุญาตเคลมไม่ใช่คนพิมายนะเป็นคนที่อื่นแต่อำเภอพิมายเป็นอำเภอที่มีชื่อเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย เฮ้ยจริง อำเภออื่นคุณอยู่อำเภออะไรคุณเป็นคนใต้ไหม
ให้ถ่าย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 
คนสตูล
ไม่ใช่
คนที่ไหน
อยู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อยู่อีสานใต้
จริงเหรอ
จริง
เป็นคนศรีสะเกษเหรอ
ใช่
เป็นคนอำเภออะไรฮะ
อำเภอเมือง
เป็นคนจังหวัดอะไรฮะ
ตราด
เป็นคนตราดอยู่อำเภออะไร ทำไมเราต้อง
มันชื่อว่าอำเภอเมืองแต่ว่าตำบลท่าอิฐ
อ๋ออยู่อำเภอเมืองตราด อยู่อำเภออะไร ขุขันธ์นี่เมืองเก่ามีใครอยู่อำเภออะไรอีกครับอำเภอขุขันธ์ก็เก่านะคุณเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
กรุงเทพครับ
กรุงเทพไม่ถามอ่ะคุณ เป็นคนจังหวัดอะไรครับ กรุงเทพมีใครได้ที่อื่นไหม อุบลคุณอยู่อำเภออะไร
เขื่องในครับ
เครื่องในคือขึ้นไปข้างบนใช่ไหม โพไซ
ใช่
เหล่าเสือโก้กอะไรนะ
ยโสธรนะครับ
ขึ้นไปทางนี้เจระแมเจระแมอะไรนะ คุณอยู่อำเภออะไร อยู่เป็นคนเชียงใหม่เลยใช่ไหมนะครับอำเภอเนี้ยนะครับคำว่าพิมายเนี่ยมันปรากฏในครับในจารึกครั้งแรกเลยนะคือด้านหลังของทุกคนก็คือจารึกวัดจงกอนะครับจารึกวัดจงกอเนี่ย ปรากฏชื่อคำว่าพิมายครั้งแรกคือพ.ศ. 1551 พิมายในยะของวัฒนธรรมขอมหรือเขมรโบราณเนี่ยนะครับคือรูปเคารพศักดิ์สิทธิ์นะครับโดยมีชื่อว่ากัมมรเตงชัคตะวิมายะเสนาบดีไตรโลกยวิชัยนี่คือชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำเมืองไม่ใช่ชื่อเมือง จารึกพิมาย3เราสันนิษฐานว่าเมืองนี้น่าจะชื่อว่าเมืองโฉกวกุล ที่แปลว่าดงพิกุล น่าจะชื่อว่าเมืองโฉกวกุลส่วนคำว่าวิมายเนี่ยเป็นชื่อของสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่พอภายหลังนะครับในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่7เราเรียกเมืองเมืองนี้ว่าวิมายปุระ นะครับ แสดงว่าจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันกลายเป็นชื่อเมืองในช่วงประมาณปี 1700 ถึง 1800 แล้วหลังจากการเสื่อมอำนาจลงของคนในวัฒนธรรม ถ้าเราอยู่ในที่สาธารณะเราจะเรียกว่าขอมแล้วกันนะเราจะไม่โดนตีเนาะ <laughs> คนในวัฒนธรรม อดไม่ได้ คนในวัฒนธรรมขอมหรือเขมรโบราณเนี่ยเนาะคนอยุธยาก็ยังเรียกพิมายอยู่ ในสมัยเจ้าสามพระยารู้จักกษัตริย์พระองค์นี้ไหมเจ้าสามพระยาสร้างวัดอะไร คุณไปเที่ยวอยุธยา เจ้าสามพระยาไม่ได้สร้างพิพิธภัณฑ์เจ้าสามพระยานะเว้ย เจ้าสามพระยาสร้างวัดอะไร วัดราชบูรณะเคยไปวัดราชบูรณะปะ เคยไปวัดราชบูรณะปะมีใครเป็นคนอยุธยาไหม ไม่มีเลยเหรอ เจ้าสามพระยาสร้างวัดราชบูรณะ ซึ่งวัดราชบูรณะเนี่ยสร้างให้กับพ่อคือเจ้านครอินทร์เวลาคุณไปดูงานของพวกศิลปะวัฒนธรรมหรือของมติชนเนี่ยเขาจะบอกว่ามีกษัตริย์อยุธยาคนหนึ่งเคยไปเมืองจีนนี่แหละ พระองค์นี้แหละคือเจ้านครอินทร์หรือสมเด็จพระนครินทราธิราช เจ้าสามพระยามาตีเมืองพิมายเฮ้ยแสดงว่าหลังจากการที่เขมรมันเสื่อมเนี่ยนะครับเมืองพระนครมันเสื่อมแต่มันยังมีคนอยู่ที่พิมายแล้วเชื่อไหมว่าเมืองพิมายไม่เคยร้างเลยมาจนถึงปัจจุบัน ไทม์ไลน์ของเมืองพิมายที่เก่าสุดคือ 3,000 ปีมาแล้ว คือก่อนการเกิดขึ้นของพุทธศาสนาอย่างน้อย 500 ปีอ่ะ มีคนอยู่ตรงเนี้ยมาแล้ว คำศัพท์ของพวกโบราณคดีเราจะเรียกว่ายุคก่อนประวัติศาสตร์ใช่ไหมยุคก่อนประวัติศาสตร์กับยุคประวัติศาสตร์ต่างกันยังไง ถูกต้องนั่นก็คือจารึกอะไร ลายลักษณ์อักษรถูกปะเราจารึกลายลักษณ์อักษรนะครับ โดยก่อนประวัติศาสตร์เราแบ่งเป็นสมัยย่อยมีอะไรบ้างครับ สมัยที่เก่าสุดคือสมัย ตอบไปชื่นใจหน่อย เฮ้ยสำริดเข้าเขาแกะก่อนสำริดคือสมัย ดีบุกกับพังงาไปเลย สมัยอะไร เออหินก็หินเก่าหินกลางหินใหม่ใช่ปะแล้วพอสมัยโลหะปุ๊บอะเราเข้าสมัยสำริดเลย เราไม่มีสมัยทองแดงเพราะอะไรรู้ปะ เพราะในขณะที่จีนอะอยู่ในสมัยทองแดงอะเราอะกระเทาะหินอยู่เว้ย นึกออกปะ คือเรา